นั้นความคิดคือตัวสัญญากับสังขาร ก็จะแบ่งสองกลุ่มอย่างนี้ว่าอดีตอนาคตหรือกุศลกับอกุศล จะแบ่งเป็นอดีตอนาคตก็ได้อดีตก็คือสัญญาอนาคตคือสังขาร นะ อีกตัวก็คือเวทนาเวทนาธาตุก็จะมีสามอันสุขทุกข์เฉยๆถ้าเรามีอาการสุขพอใจอันนี้คือกลุ่มเวทนาธาตุทุกขเวทนาความไม่พอใจ นะความหดหู่ใจเศร้าใจนี่มีกลุ่มของทุกขเวทนาทั้งสิ้น แล้วก็ความเฉยเฉย เฉยเฉยทางกายผู้เจ้าใช้อทุกขมสุขเฉยเฉยทางใจใช้อุเบกขาแยกหมดทุกอันทุกประเด็นเลยเนี่ยเวลาเราศึกษาละเอียดปุ๊บเราจะได้คำที่ชัดเจนคม ผู้เจ้าจะมีคำศัพท์ที่ชี้ชัดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดคมคายมากนะทำให้เราไม่พลัดหลง ไม่สับสน ดังนั้นเรื่องของศัพท์เทคนิคต้องมีธรรมดาเพราะความชัดเจนในธรรมธาตุพระพุทธเจ้าฉลาดมาก เป็นสัพพัญญูรอบรู้เป็นผู้ฉลาดในธาตุ นะดังนั้นท่านจำแนกแจกแจงธาตุได้ทั้งหมดธาตุนี้เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจคนที่ เดินตามรอยพระศาสดาศึกษาตามจะไม่สับสนเพราะคำพุทธเจ้าชัดเจน